นะครับวันนี้ที่จะ นำเสนอนะครับก็จะเป็น ข้าวผัดนะครับที่จากเมืองอินโดเลยนะครับแล้วก็จะเป็น มีจานที่ชื่อว่านา ซี โก เลงนะครับเป็นข้าวผัดแบบสไตล์ อินโดนะครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมมีอย่างแรกเลยนะครับน้ำมันนะครับ น้ำมันร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ผัก นะครับ มี แครอทนะครับ หอมแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับหรือว่า celery กาดขาว เล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับผมก็จะใส่ข้าวลงไปคลุกนะครับ ผัดให้คลุกเข้าด้วยกันนะครับ ใส่ซอสที่ผมเตรียมเอาไว้เป็นเบคอนนะครับผมกับซีอิ๊วขาว นะครับที่ผัดคู่เข้าด้วยกันแล้วก็มี หอม หลังจากผัดเข้าด้วยกันแล้วนะครับผมก็จะนำมาใส่ถ้วยนะครับผม ถ้วยนี้เองนะครับผมก็ได้นำ น้ำใส่ลงไปนะครับเพื่อต้องการที่จะให้ข้าวนี้ออกมาค่อนข้างจะง่ายนะครับ เราจะเสิร์ฟคู่ไปกับข้าวเกรียบถ้าเป็นของแบบต้นตำรับเลยเขาก็จะมีซาเต๊ะนะครับเป็นซาเต๊ะไก่หรือซาเต๊ะกุ้งก็ได้นะครับแต่ผมมีไก่ที่ผัดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยไข่ได้ทอดทิ้งไว้ก่อนเรียบร้อยแล้วนะฮะเสิร์ฟคู่ไปพร้อมกับ ผักชีและต้นหอมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวผัดนา ซี โก เลงครับผม